สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องแรกนะครับก็มีการเปิดเผยจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับแต่ว่าเอาประเด็นหลักเนี่ยก็มาจาก Daily Mail ก่อนนะครับ มีการเล่นในเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสไปแล้วนะครับในศึก FA คัพแบบตัวจริงด้วยนะครับ Daily Mail บอกว่าโอเล่เนี่ย ให้คำมั่นสัญญาต่อดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะฮะกองกลางชาวดัตช์ของทีมนะครับว่า จะให้โอกาสลงสนามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะ แล้วได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับในช่วงสัปดาห์ก่อนซึ่งผลออกมาเนี่ยมันก็ไปในทิศทางบวกด้วยนะครับพร้อมทั้งมีการยืนยันอีกนะครับว่ามิดฟิลด์รายนี้เนี่ยจะไม่โดนปล่อยออกจากทีมแบบถาวรแล้วก็ยืมตัวแน่นอนในช่วงมกราคมนี้ครับ ก็สยบข่าวลือการย้ายทีมไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะฮะนี่คือการเล่นข่าวออกมาจากกระแสแรกก็คือ Daily Mail นะครับทีนี้ มันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาจากทาง The Atlantic นะครับซึ่งตามรายงานของ The Atlantic ครับโดยเดวิดออสตีนนะฮะนักข่าวชื่อดังเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเรื่องของการที่โอเล่คุยกับดอนนี่ ฟันเดอร์เบกเนี่ยเป็นข่าวจริงๆนะครับมีการพูดคุยกันมาแล้วในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งความชัดเจนก็ออกมาในทิศทางบวกด้วยครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกณปัจจุบันนะครับ ทางสโมสรมั่นใจในตัวของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกแบบเต็ม 100% รวมทั้งทางโอเล่เองเนี่ยก็มั่นใจในตัวของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็มีการให้คำมั่นสัญญาว่าหลังจากนี้ทางดอนนี่ ฟันเดอร์เบกเนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องนี่คือกระแสข่าวที่ยืนยันจาก The Atlantic นะครับเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นมาหน่อยนะครับ Daily Mail อาจจะ 50-50 แต่ว่า The Atlantic เนี่ยเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เคลียร์กันชัดเจนดอนนี่ ฟันเดอร์เบกไม่น่าจะย้ายออกจากทีมนะครับตามกระแสข่าวลือที่ออกมาแล้วก็ รอในเรื่องของโอกาสเท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป เรามากันที่เก็บตกประเด็นหลังเกมกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับสถิติที่เกิดขึ้นนะครับในเกมที่แมนยูเอาชนะ Liverpool ได้3-2ในศึก FA คัพที่ผ่านมานะครับ สถิติแรกครับแมนยูเนี่ยทำให้ Liverpool ตกรอบ FA คัพเป็นครั้งที่10ในประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่นัดล่าสุดก็เอาชนะไป3-2ประเด็นที่2ครับสถิติที่2เนี่ยนับตั้งแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ตัวเขาเองเนี่ยมีส่วนร่วมมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆของผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็สถิติที่ 3 ครับ Mohamed Salah ครับทำไปแล้ว 19 ประตูในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำประตูมากที่สุดในสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร่วมกับแฮร์รี่เคนอีกด้วยนะครับ สถิติต่อมาครับสถิติที่ 4 มาแคแรชฟอร์ดเนี่ยยิงไปแล้ว 4 จากการลงเล่น 5 นัดกับทางที่พวกเขาเนี่ยเจอกับ Liverpool ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ สถิติต่อมานะครับเมสันกรีนวูดกลายมาเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของ Manchester United ที่ทำประตูใส่ Liverpool ด้วยวัย 19 ปี 115 วัน นับตั้งแต่เวลูนี่ทำได้ในเดือนมกราคมครับปี 2005 ด้วยวัย 19 ปีเท่ากันครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเวลูนี่ 19 ปีกับอีก 83 วันด้วยกันนะครับ สถิติอีกเรื่องหนึ่งของเมสันกรีนวูดครับกรีนวูดเนี่ยทำประตูแรกให้กับแมนยูครั้งแรกในรอบ 11 นัดรวมกันทุกรายการซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่นานที่สุดอีกด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโรเบโต เฟอร์มิโนครับแอสซิสต์ให้กับ Mohamed Salah 17 ประตูในทุกรายการให้กับ Liverpool ครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติมากสุดนับตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเข้ามาคุมทัพ Liverpool อีกด้วยนะครับ สถิติสุดท้ายครับ Liverpool เนี่ยถูก Manchester United เขี่ยตกรอบ FA คัพเนี่ยมากกว่าคู่แข่งทีมอื่นในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ที่ 9 ครั้งครับซึ่งรวมถึงนัดชิงชนะเลิศที่ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันด้วยนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจหลังเกมเอามาเพิ่มเติมกันนะครับเป็น 8 สถิตินะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับเราก็เข้าสู่เรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ มีรายงานจากไมค์แม็กกาดนะครับนักข่าวคนดังของดิเทเลกราฟนะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษครับมีความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงมากเขาบอกว่าตอนนี้นะครับ ลินการ์ดได้รับไฟเขียวครับว่าสามารถย้ายออกจากทีมได้นะครับรอแค่เพียงว่าจะมีสโมสรไหน ที่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบจริงจังเท่านั้นเองนะครับณเวลานี้โซชาเองก็ อนุญาตให้ย้ายได้ตามปกติเลยนะครับไฟเขียวให้เลยนะครับตอนนี้ทีมที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเวสต์แฮมนิวคาสเซิลเวสต์บอมเชฟฟิลด์ทำนองนั้นนะครับที่ให้ความสนใจ ยืมตัวเจสซี่ลินการ์ดไปใช้งานในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับ ส่วนในรายของฟากุนโดเปเยสตรีครับรายนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเช่นเดียวกันนะครับรายงานล่าสุดครับ แน่นอนแหละว่าทางเอเย่นเนี่ยก็ออกมายืนยันเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่าฟากุนโดมีโอกาสย้ายทีมแบบยืมตัวสูงนะครับซึ่งตอนนี้ ทางแมนยูก็พร้อมเปิดโอกาสให้ด้วยแต่ว่าสิ่งที่โอเล่แล้วก็ทางสโมสรต้องการเนี่ย พวกเขาต้องการรอดูข้อเสนอก่อนข้อเสนอนั้นเนี่ยที่ยื่นเข้ามาเนี่ยมันต้องมีการการันตีครับในเรื่องของโอกาสการลงเล่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่ายื่นเข้ามาแต่ว่าไม่การันตีโอกาสการลงเล่นมันก็ไม่สามารถปล่อยไปได้อยู่แล้วนะครับสู้เก็บไว้ใช้ในชุด U23 ต่อไปดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดมายื่นมาแบบว่าอ่ะโอเค โอกาสการลงสนามกับทีมชุดแรก 70-80% เนี่ย แมนยูมีโอกาสปล่อยสูงมากนะครับซึ่งตอนนี้มีทีมชั้นนำจากลีกสเปนก็ให้ความสนใจยืมตัวอยู่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเซลตาบิโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งแหละเดียแลนติกให้ข่าวมานะครับว่าเซลตาบิโก้ทีมดังจากลีกสเปนเป็นตัวเต็งที่จะยืมตัวนักเตะรายนี้ไปใช้งานนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกเทเดนเมนจี้นะครับอีธานเกาเบตดีแลนเลวิสเนี่ยก็มีหลายๆทีมจากลีกรองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ให้ความสนใจยืมตัวเช่นเดียวกันด้วย นะครับก็ติดตามกันดู เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับก็อาจจะได้มีการชัดเจนในเร็วๆนี้นะครับในเรื่องของการปล่อยนักเตะยืมตัว ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับ มีรายงานจากสปอร์ตวันนะครับในเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับ รายงานล่าสุดเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ราคาค่าตัวจาดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ตามที่พวกเขาต้องการอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งซัมเมอร์ก่อนนะครับว่ากันว่าราคาของจาดอนซานโชเนี่ยมันประมาณ100 กว่าล้านยูโร up ขึ้นไปนะครับประมาณ110 120นะบางสื่อก็เล่นไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเล่นมาเป็นเสียงเดียวกันว่าประมาณ120ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าซัมเมอร์นี้นะครับมันก็มีหลายๆเหตุผลครับอย่างเช่น ในตอนนี้สถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยการที่จะมาจ่าย120ล้านยูโรเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีทีมไหนกล้าทำอยู่แล้วแมนยูเองก็ยอมถอยถูกไหมครับแล้วก็เหตุผลที่2ที่แมนยูเนี่ยไม่น่าจะจ่ายในราคา120ล้านยูโรให้กับดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยฟอร์มการเล่นของซานโชกับซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นก่อนเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าณปัจจุบันซานโชเริ่มที่จะกลับเข้าที่เข้าทางแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะฮะซึ่งนี่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ซานโชเนี่ยอาจจะมีราคา drop ลงมาด้วยเรื่องของผลงานมันก็มีส่วน3ครับก็คือผลงานของแมนยูในช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็เกมรุกเกมรับกองกลางเนี่ยมันดูที่จะลงตัวขึ้นบางทีแมนยูอาจจะไม่ง้อถ้าเกิดทางดอร์ทมุนด์ยังเสียงแข็งในราคานี้อยู่นะครับพวกเขาอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเลยครับแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ส่วนในราคาแบบ120ล้านยูโรเนี่ยไปเสริมนักเตะรายอื่นหรือว่าตำแหน่งอื่นๆมากกว่านะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นี่คือการเล่นข่าวมาจากสปอร์ตวันนะครับก็เอามาอัปเดตกันนะฮะ ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของแม็กซ์ไอรอนนะครับนักเตะรายนี้ทางสกายปอร์ตเนี่ยบอกว่าก็อยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูต้องการแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยข่าวมันเงียบไปแล้วนะครับซึ่งพูดกันง่ายๆครับถ้าเกิดแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยไม่ย้ายเนี่ยผมก็คิดว่าการซื้อแบ็คขวารายใหม่เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดแบรนดอนวิลเลียมย้ายนะครับโฟซูย้ายเนี่ยแน่นอนครับว่าแบ็คขวาคนใหม่น่าจะมีให้เห็นแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ข่าวมันเงียบไปแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้สเปอร์ก็เตรียมที่จะปาดหน้าแมนยูในการคว้าตัวแม็กซ์ไอรอนอีกด้วยนะครับก็ติดตามรอดูกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวของดาร์เรนเฟลเชอร์ครับมีรายงานจากนักข่าวของ The Atlantic อย่างเอ็ดดี้เมทเทนนะครับซึ่งเป็นอดีตนักข่าวของ MEN เนี่ย ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับหลังจากที่ทางแมนยูเนี่ยยิงประตูตีเสมอจากเมสันกรีนวูดเนี่ยหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชที่มีการตะโกนเสียงดังหลังจากยิงเข้าไปก็คือเสียงเฮแหละนะครับทีมงานก็เฮกันหลายๆคนแต่ว่ามีคนหนึ่งที่แบบตะโกนโหวกเวกโวยวายแบบว่าดีใจแบบสุดเหวี่ยงเนี่ยก็คือดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับทีมงานอีกคนหนึ่งของทางโอเล่แล้วก็เป็นอดีตแข้งของแมนยูเรานี่แหละที่ณปัจจุบันก็มารับงานกับแมนยูแล้วแต่ว่าดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยจะนั่งอยู่ในบนอัฒจันทร์นะครับนะก็จะไม่ได้นั่งข้างสนามเหมือนกับทีมงานคนอื่นๆนะครับส่วนใหญ่จะนั่งเป็นนักวิเคราะห์ทำหน้าที่เป็นวิเคราะห์ซะมากกว่านะครับก็ ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่นักข่าวเนี่ยมีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้เกมก่อนหน้านั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเกมไหนดาร์เรนเฟลเชอร์ก็มีการดีใจประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็แสดงให้เห็นว่าโอ้โหแบบดีใจแบบสุดเหวี่ยงนะครับที่แบบว่าแมนยู ยิงทีมอย่าง Liverpool ได้ทำนองนั้นนะครับก็โอเคประมาณนี้ส่วนเรื่องราวอื่นครับเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็เรามาดูในเรื่องของ reaction หลังเกมต่างๆนะครับที่ มันก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับซึ่ง มันเป็นจังหวะที่เอเดนสันคาวานี่เนี่ยนะฮะไปให้คำแนะนำเมสันกรีนวูดนะครับซึ่งเอเดนสันคาวานี่เนี่ยไปมาเนี่ยเป็นโค้ชได้เลยนะครับมีการแนะนำเรื่องของการยิงฟรีคิกให้กับบรูโน่ให้สัมภาษณ์แล้วในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการแนะนำน้องๆคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเมสันกรีนวูดเนี่ยเจ้าตัวก็ไปแนะนำเมสันกรีนวูดนะครับเนี่ยที่ยิงเข้าไปแล้วนะแต่ว่าคาวานี่เนี่ยก็เดินไปให้คำแนะนำอีกนะครับว่าเนี่ยต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะครับพยายามสอนน้องๆไปนะครับประสบการณ์ของคาวานี่เนี่ยมัน สอนได้อยู่แล้วนะครับมันให้คำแนะนำได้อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่พูดกันออกมาแหละนะครับว่าเราต้องการคาวานี่คือหนึ่งแหละก็คือในเรื่องของตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้า2ก็คือเรื่องของผลงานแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประสบการณ์ที่จะเอามาสอนน้องๆนี่แหละนะครับนี่คือสิ่งสำคัญด้วย นะครับแล้วก็ เรื่องของอารอนวันบิซาก้าครับที่แฟนบอลเนี่ยก็มีการชมนะฮะในจังหวะที่วันบิซาก้าเนี่ยมีการแตะบอล มาข้างหน้าหลอกทางแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับที่เข้าพรวดนะครับแล้วก็เข้าไม่เจอบอลแล้วก็ แตะไปนะครับเนี่ยในจังหวะนี้นะครับจังหวะที่แมนยูจะสวนกลับนะฮะ ก็ได้รับความชมไปในจังหวะนี้ด้วยนะครับ แถมทั้ง เรามาปิดท้ายกันนะครับเป็น reaction อีก reaction หนึ่งที่สื่อเนี่ยก็ขยันแคปมานะครับไปขยันแคปมาได้อย่างไรก็ไม่รู้นะครับเป็นจังหวะที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมา จับมือกับทางบรูโน่นะครับแต่ว่า มือซ้ายนะครับมือซ้ายของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย กำหมัดนะครับไม่รู้ว่าเขากำหมัด ทำไมก็ไม่รู้ครับกำหมัดแน่นเลยนะครับเหมือนกับแค้นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับที่บรูโน่ลงมาแล้วก็ยิงนะครับนะก็ นี่คือ reaction หลังเกมที่เอามาฝากกันด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ